เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ยอะไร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  เออ เอออุ้ยอุ้ยมีคนจะแตกมีคนจะแตก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมukeกับพี่กวน KNcrazy
วู้ฮู้
ครับผมวันนี้นะจะอยู่กันใน Minecraft ก็อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นจะเป็นยังไงถ้าเราขี่ Minecraft แล้ว drop ของ OP นั่นเองว้าว
ว้าว
ก็มาดูกันนะฮะว่ามันจะ drop ของดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เราก็จะนับเพชรนับทองนะครับนับแร่เอาง่ายๆนับแร่เป็นจำนวนนะครับ เพื่อง่ายนะครับ
คุ้นๆนะคุ้นๆนะ คุ้นนะ
เราไม่เหมือนเธอก็ได้เราจะนับเป็นแต้ม
<laughs> เออ
เพชรก็คือเพชรเพชรก็คือ2แต้มเหมือน lucky block เลย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
แล้วก็มีสู้กันตอนจบนะครับ
ครับผม
มาถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมเลยครับ Minecraft จะอยู่ในรถนะฮะเอ้ยในกล่อง <laughs> อยู่ในรถอะไรเฮ้ยขี้โกงทิ้งก่อนเลย
อ้าวก็แค่ขึ้นมันได้มาแค่อันเดียวเอง
ทิ้ง
เธอก็นั่งบ้างดิเธอก็
ไม่นับทิ้ง
นั่งดิ
อธิบายไม่จบเลย <laughs> ว่าแล้วทำไมเขาไม่ทิ้งวันนี้เลยนะลิฟต์ของกลาง
แย่ว่ะ
เธอทุบก่อนดิเธอทุบ Minecraft ก่อน เราจะเล่นทั้งสิ้น10 นาทีนะครับผมแค่10 นาทีพอ วัดกัน
10 นาทีเหรออืม
ใช่ 10 นาทีนะครับผมโดยที่ถ้าเราเนี่ยนั่งไปจนสุดรางแล้วเนี่ยเราจะมีรางอยู่ตรงปลายนู้นนะครับจะไปถึงตรงปลายตรงนู้นนะครับเราก็ต้อง
ครับผม
ทุบนะครับเราก็วิ่งขึ้นมาขึ้นใหม่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเราห้ามวิ่งกลับไปกลับมานะฮะ
โอ้โห โอ้โห เสียเวลาดิ
ก็ใช่ก็เสียเวลาไงก็ถือว่าเป็นการลุ้นดวงไม่ใช่เน้นนานไม่เน้นเยอะ
โอเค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 
โอเคมาห้ามวางจนกว่าจะนับนะจนกว่าจะเริ่มนะโอเคมา3
อืม
2 1เริ่มได้วู้ฮู้ได้แล้วเนี่ย
โคตรช้าเลยฮัลโหล
netherite ก็นับนะ
โอเคโอเค
netherite นับกี่แต้มเดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่เข้าตัวนะ
เราค่อยวิ่งกลับมาเก็บตอนขากลับไง
<laughs> โอ้โห รถแรงเกินรถแรงเกินไม่เข้าตัวเลย รถแรงเกิน
netherite เราจะให้2แต้มเท่าเพชรนะ
โอเคครับผม
โอเค นี่นะ <laughs> วิ่งเก็บเอาอย่างนี้ <laughs> ระบบ manual เอ้ย อุ้ยมัน
อุ้ยมันเต็มแล้วอ่ะ
ฝนมันตกทำไงอะ
ฝนมันตกก็ทับเคลียร์ไปดิ
<laughs> มาเราเก็บแร่ก่อนอุ้ย เรามีนี่ว่ะ เราเคลียร์ของก่อนนะฮะเราเคลียร์ของอุ้ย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 
ไปเล
เธอเก็บของพอเหรอเก็บครบเหรอ
ไปเลยเก็บแล้ว
เฮ้ยเผื่อทิ้งรถ
คนมันเก่งอ่ะนะน้องๆอืม
เฮ้ยเผื่อทิ้งแอปเปิลทอง เสียเวลาชิบหายเลยทุกคน
<laughs>
ชิบหายการช่างที่แท้ทรูพี่ขวัญเขากี่ร้อยรอบแล้วเนี่ย
กี่ร้อยรอบอะไร เบอร์เหรอ
ไม่นะพี่ขวัญเขาหลายร้อยรอบแล้ว
เบอร์เหรอ
อ้าวดีอีกแล้
เบอร์เหรอเบอร์เหรอเบอร์เหรอ
ว พี่ขวัญเขารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เพิ่งรอบที่หนึ่งเอง <laughs> ไปแล้วจ้าไปนะ บุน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 
ว้า
บุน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  ตื้อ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 เฮ้ยทำไมมันเต็มเร็วจังเลย
ของมันเยอะ มัน drop เยอะมากเลยอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
เราทำแผนช่วยเรียบร้อยแล้วทุกคน เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะจะเห็นป่าวว่ามันมีโทเทม
ก็เก็บตั้งแต่แรกแล้วทำไม
เปล่าไม่มีอะไร บอกเฉยๆเราวางแผนช่วยเรียบร้อยแล้วทุกคน แบบชั่วขำๆพอเป็นสีสัน ไม่ตกใจ ชั่วขำๆพอเป็นพิธี เฮ้ย
อะไรเหรอ
ทิ้งของให้เราทำไม
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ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 แล้วเมื่อกี้ใครพูดอะไรนะชั่วขำๆพอเป็นพิธีอ่ะ เขาก็ต้องทำคืนได้บ้างดิ
เออ เราไม่ได้ทำอย่างนี้กับเธอนะ
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดเราไม่ได้ทำอย่างนี้กับเธอนะแหมเห็นอยู่เห็นอยู่ตำตาฮัลโหลเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เห็นได้ไง เหลือ5 นาที
เออ แหมวางไว้เต็มทางเลยนะแหม
เต็มทางอะไรมั่วมั่วมั่วจัด
วางไว้เต็มทางเลยนะแหม
มั่วจัดจัดแล้วเขาเปล่าซะหน่อย
ได้เลยโอเค ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็จะถึงตัวนะรู้หรือเปล่า
เธอเราไม่ได้ทำ
ไม่ต้องว่าเราไม่ได้ทำเราเห็นแบบ มันแบบนะ
เฮ้ย เธอทิ้งให้เราเยอะเกินไปเปล่า
ไม่รู้ไม่ชี้กินกะหล่ำปีไม่จ่ายไม่รู้ว่าเยอะไม่เยอะหรอกแต่ทิ้งไว้แล้ว
เยอะเยอะเยอะมาก
เรื่องของเธอ เธอไปเคลียร์เอาเองอย่ามาแกล้งเขาอะ
นี่เลย
เธอก็ไปเคลียร์เอาเอง
อะไรใครทำมั่วแล้ว
เธอก็ไปเคลียร์ของเธอเอาเองนะจ๊ะ ฉันเก็บอะไรของฉันมาไว้แถวนี้เฮ้ยแล้วรางรถไฟอยู่ไหนอะ
โอ๊ย อะไรรางรถไฟอยู่ไหน
รถไฟหาย รถไฟ รถไฟหายไปไหนวะ ลืมขุดมาเหรอ
เออบอก
เฮ้ยรถไฟหาย
<laughs> ยึดไว้
รถไฟหาย
ยึด ยึด
อยู่ตรงนู้นยังไม่ได้ขุดมาไม่ต้องยึดออกมา
อะไรไม่อยู่ในตัวเขาเองอ่ะ
เอามา โยนมาโยนมา
ยึด ก็โยนอยู่นี่
พี่
โยนอยู่
เสียเวลาเอารถไฟเขามาเธอมาทุบรถไฟเขาได้ไง
ไม่ได้ทุบเลยมันอยู่ใน
เธอมาทุบ
ไม่เธอโยนทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> อย่าทุบบ้านเธอดิเธอเป็นคนโยนทิ้งไปเองอ่ะไม่ว่าเราทิ้งไม่ว่าเราโยน <laughs> มันโยนทิ้งเองอ่ะ
มันลืมมันลืม
เราผิดอะไรอ่ะ
เหลือเวลาเท่าไหร่
เราเดินผ่านมาเข้าตัวเราอ่ะเราผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ทันแล้ว เธอขโมยไปอ่ะ
ก็เธอทิ้งไว้อ่ะ
เธอขโมยไปอ่ะ
เราแค่เดินลงจากรถมันก็เข้าตัวเราแล้วอ่ะ
เธอขโมยไปอ่ะ
คือคนทิ้งเองอ่ะโอ้โหโยนไปไม่กองเลย ไอ้เวนเลย
<laughs> โอ้ยของเต็มอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ใช่ว่าโยนให้เราเลยนะเราไม่เคยโยนให้เลย
ไม่โยนแล้วไม่ได้แกล้งแล้ว
เราไม่เคยโยนอะไรไม่ดีให้เลยเลย
ไม่ ไม่ต้องมาเราไม่เคยโยนเราไม่เคยโยนเนี่ยไม่ต้องมาพูดจริง
ไม่เคยทำจริงๆอ่ะใส่อ่ะใส่กิ้งอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องมาพูดว่าเราไม่เคยโยนอ่ะไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูด
เนี่ยเมื่อกี้
ไสยศาสตร์อะไรเราอ่ะ
ยืนเก็บของอยู่ใครทิ้งอะไรโอ้
โห นี่อะไรนี่อะไรเป็นกองเลยเนี่ย ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ
ไม่มีอะไรเลย เอาไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ รถสไลด์ไปแล้ว
หยุดค่ะแหม นั่งซะยาวเลยนะคนเราอ่ะ
อุ้ยเผลอกดซ้ำแป๊บนึงนะ เร็วๆดิครับเร็วๆดิครับผมรอคุณอยู่เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวบวกเลขรอดีกว่าว่าเราได้กี่แต้มแต่เราจะยังไม่บอกเธอนะครับนะ
ได้เลยเฮ้ยแต่อีกกล่องหนึ่งเขาได้ใส่ของเปล่าวะ
เฮ้ย
กล่องแรกมันของเยอะ
ทำไมเพชรเขาเยอะจังเลยอะ
ชนะอีกแล้วมั้งเนี่ย
เรา643แต้มโอ้ยเดี๋ยวนะ เพราะว่ายังไงเราก็แพ้ว่ะดูทรงแล้วเนี่ย
643แต้มเหรอจดแล้วอะบวกไปดิ
คือมันต้องบวกอ่ะไม่ต้องบวกก็รู้อ่ะเต็มตา
อ๋อเหรอ มันแบบ
พี่
เด่นเต็มตาใช่ปะ
เออเนี่ย ในแค่แถวบนก็260แล้วอ่ะ830โอ้ my god
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้เดี๋ยวเราจะล้างแค้นตอนต่อสู้ เราพร้อม
ได้เลยขอหาชุดสัก <chuckles> ขอหาสุดชุดสัก1 ชั่วโมงนะ
เอามาอะไรเยอะแยะ เลือกนานจะจัดเลยเนี่ยคือเล่นแค่แบบ
<chuckles>
10 นาทีเลือกไปแล้วเป็ดอ่ะทุกคน
โอ้ยก็ของมันเยอะคุณต้องเข้าใจนิดนึงป่ะ
โอ้โหเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็มันเยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยว ยังอีกเนี่ย
เอ๊ะ
ยังเอ๊ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยังมีเอ๊ะ
<chuckles> ยังเอ๊ะอยู่ สักขี้ได้ไหม
3 2
อย่าพึ่ง
อะไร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 อีกอะไรอีก
บอกว่าอย่าพึ่งได้ไหมแบบนึงเออ
เอานะ
มา
3อุ้ยมีโทเทมกี่อันเนี่ย3 2 1เริ่มได้
บอกทำไมอ่ะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยทำไมเป็นคนล่วง
บอกทำไมอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยติดติดติด อุ้ยติดติดติด
อุ้ย
เอออุ้ยเขาเอาชุดสะท้อนตามแบบเราว่ะปกติเราใช้ชุดสะท้อนเขาสะท้อนตามอ่ะ เอ้ยแม่นจัดอ่ะแม่นจัด ไปไหนเย็นไกลเกิน
มีง้างธนูอยู่ตรงไหนวะ
เพนหาย
แค่เกิดแต่ก็อยู่ที่เดิมเธออยู่บนไฟ
<laughs> เอ้ยอะไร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 
อ๋อ
อะไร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 เฮ้อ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 
ดูคลิกเมาส์ดูคลิกเมาส์ดูคลิกเมาส์ไม่เอาไม่เอาอะไรแล้วคลิกเมาส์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 ไม่เอาอะไรแล้ว
อ้าวอ้า ว เออ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ไปแล้ว
เมาส์บอกไม่เอาอะไร คลิกเมาส์ไม่เอาอะไรแล้วคลิกเมาส์ไม่เอาอะไรติดไฟอะติดไฟอะติดไฟอะติดไฟติดไฟนะติดไฟตาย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 นะหืม
เออ
หุยหุยหุย
เออเออเออ
หุยหืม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 
เออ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 เอาดิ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  เอาดิ เออ เออเอ้ยเฮ้ย
อะไรหรอ อะไรหรอก็แค่หายไปหนึ่งโทเทมเองทำไมหรอ
ไอ้โดเทมเราลืมจำกัดไว้ใช้ได้กี่อันน่ะ
ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอมันก็ไม่ได้จำกัดก็ต้องจำกัดเดี๋ยวดีแล้วถูกแล้ว
ให้ใช้ได้ไม่เกิน3 อันแล้วกันนะ
ไม่เอา โกงว่ะ
มีกี่อัน
หาเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นดิก็กำหนดแอปเปิลไปแล้วอ่ะ
เธอมีกี่อันเธอมีกี่อันเธอมีกี่อัน
โทเทมไม่อยู่ที่ดวงอ่ะ ไม่บอก บอกทำไม
โอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ย
อะไร
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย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  โอ๊ย
เอ้ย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 อย่า
แสดงว่าจะตายแสดงว่าจะตายอุ้ยลูกธนูอ่ะ
ติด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 
เฮ้ยโยนโทเทมผิด
โอ้ยเกิดจะวิ่งไปเก็บแล้ว
<chuckles>
น่าจะวิ่งไปเก็บ
โยนโทเทมผิด
น่าจะวิ่งไปเก็บให้มันรู้แล้วรู้รอดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
หืม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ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 
อืม
อะไรอะไร
โอ้ยโกงเหรอ
เฮ้ยอะไร
โคตรโกงติดน้ำอยู่เนี่ยนะ
อะไรอะไร อะไรเอ้ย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 อะไรเฮ้ยอะไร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  เออ เอออุ้ยอุ้ยมีคนจะแตกมีคนจะแตก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มีคนจะแตก เออเออมีคนเกาะแตกมีคนเกาะแตก อะไรอะไรอะไร เออโอ้ยเดี๋ยวไม่หายมาเลยสองอันติดสองอันติดว่ะสองอันติดว่ะตา เยอะจังวะ เยอะจังวะมีอันเดียว โอ้โห โอ้โหโอ้โห
พี่รวยขนาดนี้แล้วนะ ไอ้เวน
โอ้กี่อันวะเนี่ยโอ้เขามีอันเดียวอ่ะ อุ้ยอันเดียวชนะสุดยอดอ่ะ
เลือดเหรอเท่าไหร่
เต็มไม่กินอาหารมันก็รีเลือดแล้วปะ ไม่ได้กินเนี่ย
กินไม่ทันนะดิ
ไม่ได้กินแอปเปิลทองเลยอะ แอปเปิลทองธรรมดากินหมดแล้วเหลือแอปเปิลนินชาน่ะยังอยู่ ครบเลย
อืม
นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ชิไว้ได้เพียงเท่านี้ครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอุ้ยจัดใจนะยิงเตะต่อตีแตกรัวๆเลยก็แบบเบ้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 อย่างเดียวโคตรมันอ่ะนะโอเคครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย